อะไรนะ SK-II ก็ออกไอเทมใหม่ จนได้ฉายาว่า CC Primer ดีที่สุดแห่งทศวรรษเลยเหรอ ดียังไงเดี๋ยวขอเล่านะ เพราะมันจึ้งมาก ไอเทมนี้เขาต้องช่วยปกป้อง ปกปิด tone up ชุ่มชื่น ยกกระชับจบในหนึ่งเดียว เพราะแม่ก็คือแม่จริงๆแหละ SK-II เจ้าแม่แห่ง whitening กลับมาทวงบัลลังก์ CC Primer ที่สุดแห่งนวัตกรรมความผิวออโรราคือเราใช้เองแล้วเนี่ย มันได้ 5 in 1 เลยนะคะ และเป็น base makeup พร้อมการปกปิดแบบบางเบา ให้ผิวแบบธรรมชาติ มาใน 3 สี White ผิวสุขภาพดี แบบไม่รู้สึกแต่งหน้า เบจปกปิดได้อย่างธรรมชาติ Rosy หน้าสว่างเปล่งประกาย อิ่มฟู และที่ชอบที่สุดเนื้อเขาบางแบบ airy cream เกลี่ยแล้วดูผิวเนียนทันที ไม่หนัก ไม่เยิ้มไม่หยาเมคอัพติดทนนานตลอดทั้งวัน และยังได้finish ผิวที่ดูสุขภาพดี เมคอัพและสกินแคร์ในตัวเดียวนี่แหละ ตัวจริงจากตำนานอย่าง SK-II
ดีจริงๆ confirm ค่ะ
ผิวเนียนเด้ง แบบตะโกน ไอเทมนี้เพิ่งวางที่ญี่ปุ่นขายดีมากๆ ยังไม่เข้าไทยนะคะ